ใชน้ำมันอยู่ปัม๊มปตทวันนี้เขาไปกันสองคนนะครับที่ประไทย ข้าโดนบรู้พี่อิ่มละเสาวกำลังอายเลยครับท้องเดยคร mm ับเปียกหมุกกรมันแล้วละกันกินอี่มละก็เดินทางต่ออีก90กิโลฮอตคุนทา How many? ก็เห็น้นอเพราะ่าเน,นืนงน่งจากโค้งแล้วก็โค้ย เยน็นค่ะนี่ออกก็าลัยผู้ประมาณเนะไม่าดครับ โพดีเลยนะเนียดี๋ยวหลังจากนี้จะชิมเดินทางโตงลอแต่เมืานไ้ข้าวถา ประมาณไปทางองลออีกประมาณ6กกิโลเอาไปเดินทางก็ไป็นองลอตรงลงจากภูพามานได้นทเป็นทางปุ้งแต่อากาศโคตรเย็นเลยพี่น้องมาส่วนนี้ ทางลุงอยู่บ,บ,บ่ทางหน้ามันมีปั๊มอยู่บ่บา่ถามเลยทังหน้านี้ไปของ้อยนะมีมีปั๊มน้ำมันบ่มีแต่ว่าอยู่หน้ากระไก่บ่ไก่ไก่ของรอบเลยบ่หรือยังไม่ันอดแต่ว่ามีอยู่เนะาะไไไไอไปได้ มีครับนี่เขามุ่งหน้าฟูลทำของล้อเมื่อกี้นี่จะเป็นสร้างสามยี้ว่าเ้าเข้าไปลักซตเราจะเดินไปทางเบื้องซช้มือเวลา,าที่เขามาทำของล้อมันจะเข้ามาเท็นสื่อมุ่งหน้าไพิ่45กิโล ทอองาเจอแยตอนียวเอไปูทาขอ,อ,อา,า,อออา,าออตอนนี้ยัากำลังว่อ้นาไฮออยู่เพราะ่ตอนนี้ยังกวลอยู่พอกว่ว่าข้างหน้ามันจะมีปัสบอกดูย เหีนปั๊ม้ำมันดูว่าเขา่่ล่วงเพราะแมลงาคือเขาซูบีอยู่แต่แล้วเรามาเจอขาวน้ำมมาแสดงว่าเขาจะซูีอยู่ เมื่อหาวบ้านใจว่าสิียฮอดเมื่อฮาบ่มั่นใจว่าสิียฮอดหรือบ่ยังสีแดงบ่แม่นครับน้ำมันเท่าใดน้ำมันขายเท่าใดน้ำมันขายจังได๋เด้อแม่ขวดเท่าไหรแก้วเท่าไหรแก้วละสามพัน เอาคนละแก้วคนละแก้วกันนะเอบองยีในบมีข้าง,งหน้ามีปั๊มมีมีแต่แบบนี้แลหละยังเป็นคาดวังว้าเจออยูออกปากนะอ่ะครบว่ามี

กำลังมาห้องเป็นวิวแถวทงนาค่ะค่าะเดี๋ยวเอาหน่ะ้าชวงไงตุลา้อเเดี๋ยวไอ้น้องครับห้องก่างนะบ้านบะ